ที่ใครดี
เริ่มที่ใครดีอ่ะดิมสุดเลย
ริมเลยครับ
สวัสดีครับติวเตอร์นะครับรับบทเป็นกวินครับผม
สวัสดีครับผมยิมนะครับ รับบทเป็นทีนะครับ
สวัสดีครับเนทนะครับ รับบทเป็นยิมครับ รับบทเป็นเอิร์ธครับ
สวัสดีครับมาร์คครับผมรับบทเป็นเอกฮะ
สวัสดีครับปาร์คนะครับรับบทเป็นกัตครับ
สวัสดีครับเจมส์สุนะครับผมรับบทเป็นโนเกียครับ
ครับ สวัสดีครับ แม็กนะครับรับบทเป็นพรครับ
สวัสดีครับนัทนะครับรับบทเป็นไนท์ครับ
ครับผมป๊อปปี้เหมือนเดิมครับรับบทเป็นพระเอกครับ
ถ้าไม่มีพระเอกไม่ได้นะเรื่องนี้
ผมรับบทเป็นเกมครับ เป็นเกมครับไม่รู้เกมในเรื่องเปล่าไม่รู้นะฮะ เกมครับ
แต่เกมตรงนี้เลย
สวัสดีครับผมจิมมี่นะครับรับบทเป็นเปานะครับ
ครับ
อ่ะเจมต้องเพิ่งได้เรื่องนี้
ครับผม
เล่าที่ซอมบี้เวอร์ชันไทยเป็นไงครับ
ครับผมก็อยากจะบอกว่าซอมบี้เวอร์ชันของ ZomVivor นะครับผมจริง ๆ แล้วคือมันจะมี detail ที่หลาย ๆ คนน่าจะคาดไม่ถึง ใช่ครับผมแบบหลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่าแบบเอ้ยเชื้อมันมาจากนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง ZomVivor ก็จะเป็นเชื้อที่มาในลักษณะของ จุดๆที่แบบหลาย ๆ คนน่าจะคาดไม่ถึงกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าด้วยความที่ตัว character ของแต่ละคนนะครับผมที่อยู่ในเรื่องของ ZomVivor อะไรเงี้ยทุกคนก็จะมีความรู้มีจุดแข็งมีจุดอ่อนที่แตกต่างกัน แต่ว่าทุกๆตัวละครอยู่ในเรื่องคือสำคัญหมดเลยครับผมใช่ใช่ครับตายหมดอะไรอ่ะ
ยอกยอกครับยอกยอก
ครับผมแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมช่วยแบบว่าดูซอมบี้แต่ละตัวด้วย เพราะว่าอยากจะบอกว่าทีม art ของไทยเก่งมากๆใช่ครับผมอยากให้ดูครับผม
บางคนนี่เป็นซอมบี้จริงๆมาเล่นเลย
ใช่ครับแบบ
ไม่พาร์ทไทม์เป็นซอมบี้เลย
ใช่ครับผมก็ไม่ได้มีการคัดกรองใครดูป่วยๆก็เอามาเล่นเลยหยอกครับหยอก
เขา
บอกเป็นแก๊งซอมบี้ที่หล่อมาก
มา
เอาพี่ซอมบี้หรอ
เป็นซอมบี้หมดเลยเหรอ
อ้าวอย่างนี้พี่ป๊อปปี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรครับ
เฮ้ยคุณบูลลี่นะ เฮ้ยบูลลี่
พี่
ต้องใจเย็นนะ
ช่วง
พี่เดินว่ามาคือยังไง
ครับ
เป็นซอมบี้ที่หล่อมาก
ผมคงไม่ได้เป็นซอมบี้ครับเพราะผมไม่ได้หล่อผมน่ารักครับ
น่ารักก็ไม่ใช่
เอาเหรอไม่ได้หรอไม่ได้เราเล่นก็จริงๆต้องบอกว่าคือครึ่งของในนี้ก็อาจจะมีซอมบี้ด้วยครับผม
มันถึงครึ่งตัว
เริ่ม spoil แล้วเริ่ม spoil หรือเปล่า
อย่าถามเนื้อถามคนอื่นดีกว่าครับ
ใครเป็นซอมบี้ยกมือขึ้น
เอายิมยกมือดิ
ไม่
คือยกแล้ว
มันยิ้มจะบอกว่ามีอะไร
ไม่ใช่คือในเนี้ยบางกลุ่มเราแทบไม่ได้เจอกันเลยใช่
ก็เจออยู่นะ
หรอ
อาจจะเจอแต่เจอในร่างอื่นหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวนะ
หลุดใครหลุด
ยิ้มยิ้มเล่นได้บ้าง
ยิ้มได้
เล่นดิ
เล่นดิ เดี๋ยวรู้เลยคืนนี้ว่าเราสองคนมีอะไร
อ๋อมีอะไรอ่ะ
แล้วมีอะไร
ต้องไปติดตามดูครับ เพราะว่าเราสองคนมีอะไรแน่นอน
มีอะไรแน่นอน
มีอะไรแน่นอน
ใส่อยู่
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร
เพราะว่าเขาอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเขาอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
ผมเป็น
นาที
นาทีเท่าไหร่
ไหนอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมเป็นอะไรแล้วนัดเป็นอะไร
นัดแล้วเนี่ย
ไม่เขาหาเรื่องเขาหาเรื่อง
นัดเป็นอะไรก็ต้องเปิดดู
ดูอะไร
ดู Zomvivor 31 นี้ครับ แต่แบบต้องบอกเลยว่าซอมบี้ในซีรีส์ของเราอ่ะ จะเป็นซอมบี้ที่พิเศษ เพราะว่า
นัดเป็น
น่ารัก
ไม่รู้ว่านัดเป็นหรือเปล่า แต่ว่าซอมบี้เรื่องนี้จะพิเศษ เพราะว่าเราไม่เหมือนซอมบี้ของซีรีส์จากประเทศอื่นๆ ใช่ครับ เราจะมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอยู่มากครับ ซึ่งแบบทางทีม production ก็ได้แบบทำการ research design ออกมาครับ น่าสนใจมากๆทุกคนต้องรอติด
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมน้องนัทเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมวิ่งเหนื่อยไหมวิ่งเหนื่อยไหม
อ๋อ
วิ่งเหนื่อยไหม
เอาจริงๆผมว่าสนุกนะครับ มันเหมือนแบบเราได้ย้ายที่วิ่งเล่นเนี่ยมันเหมือน
เหมือนเล่นเกมฟ้าต้องห้าม
ใช่
เหมือนเล่นเกม
ไม่ต้องถามพี่เม็กพี่เม็กเสื้อขาดไหมพี่เม็กเสื้อขาดไหม
เรื่องนี้เสื้อขาดไหม
ขาดครับ
หมอนขาดไหมหมอนขาดไหมหมอนขาดได้ไหม
หมอนมีแต่ขาดหมอนข้างครับเดี๋ยวเรื่องไหน
แล้วต้องไล่กัดใครหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่อ๋อกัดแค่แบบกัดเวลากินข้าวเฉยๆครับไม่กัดคนผมกัดคน
กัดช้อนกัด
อะไรนะครับ
กัดน้องนัทหรือเปล่า
อ๋อน้องนัทให้พี่กัดไหม
เฮ้ย
ไม่กัดครับไม่กัดครับผมเป็นมิตรกับทุกคน
มิตรภาพ
มิจฉาชีพ
ไม่เล่นแล้ว
ทำไมพี่รู้
ไม่เล่นแล้วเพื่อนชงไปให้เงียบใส่แล้ว
ซอมบี้ค่ะ
ครับ
เป็นพระเอก
ยิ้มตัว
อ๋อครับ
พระเอกพระเอก
เหรอผมเป็นพระเอกเหรอเอาไม่ผมเพิ่มเติม
เรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ผมเพิ่มเติมนิดนึงครับคือด้วยความที่ซอมบี้เรื่องนี้มันจะมีความไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าจากที่เราได้ฟังบนเวทีเมื่อสักครู่นี้จะได้เห็นถึงจิตสุดท้ายของซอมบี้คือซอมบี้ในหลายที่อะครับเราที่เราเห็นก็คือพอโดนกัดก็เป็นซอมบี้เลยถูกไหมครับแต่ของเราอ่ะมันชัดตรงที่ว่าจิตสุดท้ายของแต่ละคนตอนที่โดนกัดมันเป็นแบบไหนมันจะถูกส่งทอดแล้วก็สะท้อนออกมาให้เห็นถึงว่า ตอนที่ซอมบี้ตัวนั้นได้เป็นแล้วจะไปกัดคนต่อไปเนี่ยเขาจะส่งต่ออะไรให้กับคนต่อไป
อ๋อ
แต่ก็แปลก
คล้ายตะขาบเหรอ
มันเป็น feel ประมาณนั้นครับซึ่งพอมันเป็นมีความเป็นไทยเข้ามาเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องของจิตสุดท้ายซะมากกว่าที่เขาจะสะท้อนให้เห็นแล้วก็จะมีหลายท้ายมากๆซอมบี้จะไม่ได้มีแค่ซอมบี้ที่เดินแบบนี้ทำแบบนี้แต่มันมีการจำแนกหลายกลุ่ม
ละเอียดว่ะปี้มันน่าจะเป็นซอมบี้นะ
นี่เป็นอันนี้ผมฟังบีฟจากบนเวทีมาทีนึงไม่ได้เป็น
แต่เมื่อกี้เห็นจะมีพนาคยังง่าย
ใช่ป่ะ
เป็นซอมบี้ไหมคะ
ยังไงครับ
ผมเป็นตัวประกอบครับ
ต่อเลยรอขนาดนี้
support ผมวิธีนึง
เขาเป็นตัวประกอบหล่อจัง
เพราะว่านี่พระเอก
ใช่
support main support main
เพราะว่าหล่อคนหล่อจะได้เป็นตัวประกอบ
เฮ้ยแปลกๆไหม
หล่อเหมือนกันหล่อเหมือนกัน
เรื่องนี้จิมมี่มีหน้าที่อะไร เรื่องนี้จิมมี่มีหน้าที่อะไร
ก็
ปั่นป่วน
ปั่นป่วนเหรออ่ะปั่นป่วนแล้วกันปั่นป่วน
ปั่นป่วนปั่นป่วน
ปั่นป่วนเพราะว่าถ้าเกิดดูจริง ๆ แล้วอะทุก ๆ ตัวละครจะมีหน้าที่ของตัวเอง ผมเป็นหน้าที่ปั่นป่วนเหรอประมาณนั้นอะ
อืม
อยากรู้ว่าปั่นป่วนยังไง
แล้วแบบนอกจากเรื่องของจิตสุดท้ายของแต่ละซอมบี้แล้วนะผมว่ายังมีเรื่องของแบบความสัมพันธ์ด้วยครับ อย่างเช่นแบบว่ามันจะมีหรือเปล่าที่แบบซอมบี้ที่เป็นแม่ลูกกันหรือ
สมมุติอ๋อ
ซอมบี้ที่แบบเขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่า
สมมติเสมือนจริงเนี่ย
ไม่แบบผมอยากให้ทุกคนแบบเข้าใจ
แหมมัน
มันดีมากกว่า
อันนี้คืนนี้เที่ยงคืนแล้วเปิดดูตอน7ได้เลยครับ
แรงมาก
ครับผมก็นัดไปแล้วนะครับ
ของผมก็จะอยู่ในแก๊งกีฬาครับ ก็จะมีผมเนี่ยมาแล้วก็มีเน็ต ซึ่งใน character ผมเนี่ยกับเน็ตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆ สนิทกันแบบตายแทนกันได้อะคือปล่อยให้เน็ตตายแล้วผมรอด
เอาสรุปเอาจริงๆต้องบอกว่าการที่ได้มาเป็นเพื่อนพี่ปาร์คยากมากครับ เพราะว่าต้องรักกันมากๆ
คือพี่น่าเคารพ
ใช่แต่ว่าผมทำให้ได้
แย่
อะไรไม่ครับพี่ปาร์ค
ครับพี่ปาพูดต่อดีกว่าไม่จริงๆคือในแก๊งกีฬามันก็จะมีความแบบ character มันค่อนข้างชัดครับเพราะว่าเราต้อง strong ต้องแข็งแรงใช่ไหมแล้วก็จะมีนี่ leader ที่จะแบบคอยดูแลน้องๆด้วยแล้วก็หลาย ๆ ทีมนะพูดถึงเพราะว่าเรา
จับปูใส่กระด้ง
เหมือนต้องคอยดูแลคณะอื่นด้วยเพราะว่าเขามีความเป็นผู้นำสูงไงฮะแต่ว่าผมเชื่อว่าแก๊งกีฬาเนี่ยมาแน่
มาแน่
รอดหมด มั้งโอ้รอดหมดไงก็ไม่ดี
รอดหมดรอดหมด
รอดหมดเลยมั้ง
ที่เหลือคณะ
มี
ครึ่ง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 
มีสี่คนให้รอดหน่อย
มีสี่คนเลย
มีพี่บุญอีกคนนึงครับพี่บุญก็อยู่
คุยยากๆอ่ะตายก่อน
ใช่
อะไรนะ
พูดยิ้วไปก่อนเลยเนี่ย
เจมส์ผ่านหน่อยลูก
ครับ
จะได้ดูกันแล้ว
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมทุกคนก็จะได้รับชม 7 ตอนรวดในเวลาเที่ยงคืนนี้นะครับผมก็ดูแล้วใครที่ดูจบภายในวันเดียวก็สามารถเอามาเมาส์เอามาใส่แฮชแท็กได้ครับผมเดี๋ยวพวกเราทีมนักแสดงทุกคนจะไปส่องดูครับผม
ครับ
ใช่ครับผม
ฝากเพิ่มเติมด้วยครับ อยากให้ทุกคนนะกด rate ให้ด้วยเรตติ้งของเขา มันจะมี dislove กับ dislike กดด้วยนะครับเพราะว่า
ให้กดอะไรฮะ
อะไรนะ dislike กับ dislove
ให้กด
กด 2 ครั้งมันจะได้ขึ้น dislove เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรตติ้งให้กับทุกคนเนี่ยที่ เข้าไป Netflix จะได้เห็นเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน
ครับผม
อยากให้ทุกคนช่วยกัน support ครับ เพราะว่าได้รับชมถึง 190 ประเทศทั่วโลก
พี่ก็จะข้างหลังก็ถามว่ากดครั้งเดียวหรือสองครั้งนะคะ
สองครั้งสองครั้งกดสองทีนะครับกดสองที
เราต้องกดทีเดียวเหรอ
กดทีเดียวมันจะมาขึ้นแค่ dislike ฮะ
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้สาระเลยนะ อันนี้ไม่เอาตลกเลยนะ เอาจริงจังนะเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ
จะไม่เชื่อเลย
ขอบคุณครับ